สวัสดีครับกราบเรียนคุณครูโรงเรียนพลเจริญทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการ ทำข้อสอบ ออนไลน์นะครับ เพื่อเก็บคะแนนหรือการสอบกลางภาคนะครับ วันนี้ครูบุญเหลือจะมาแนะนำนะครับ การทำข้อสอบออนไลน์นะครับ โดยใช้ Google Form นะครับ เพื่อ นำไปทำ ข้อสอบสำหรับการสอบออนไลน์นะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ มาดูที่ เปิดเว็บขึ้นมานะครับ มาดูที่เว็บ Google นะครับ เราเข้าไปที่ Google ก่อน นะครับ ทีนี้ให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ด้วยบัญชี Gmail ของเรา หรือบัญชี Gmail ของ โรงเรียนก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะลองบัญชี Gmail ของของผมเองนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปตามปกตินะครับ ซึ่งบัญชี Gmail ปกตินะครับ เราก็จะได้ Gmail นะครับ ได้ Drive นะฮะสำคัญสร้างฟอร์มสร้างรายได้นะฮะ เรากดตรงปุ่ม เก้า ปุ่มนะครับ ที่เป็น หมวดรวมของแอป Google นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Drive นะครับ Drive นะครับ Drive ของเรานะครับ ถ้าเป็น Google ธรรมดานะครับ เป็น Gmail ของของเราธรรมดานะครับ มันจะได้พื้นที่อยู่ สิบห้า กิกนะครับ มันจะได้พื้นที่อยู่ สิบห้า กิก ถ้าใครที่ต้องการใช้เยอะกว่านั้นก็ซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ หรือท่านจะไปใช้ขององค์กรก็ได้ ซึ่งองค์กรเนี่ยจะใช้ได้ไม่จำกัด นะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขใหม่มาก็คือ สามารถใช้ได้ รวมกันทั้งองค์กรและไม่เกิน หนึ่งร้อย กิก เอ้ย หนึ่งร้อย เทราไบต์นะครับ ปรับใหม่ โอเค เรามาเริ่มในการสร้าง ข้อสอบออนไลน์โดยใช้ Google Form นะครับ ขั้นแรกเราก็ไปกดที่ใหม่นะครับ ตรงบวกทางมุมซ้ายนะครับ แล้วก็กดลงมานะฮะ กดลงมา แล้วก็ เลือก Google Form นะ ก็จะเปิดหน้า Google Form นะ ใหม่ขึ้นมาให้เราเป็นฟอร์มเปล่าๆ แล้วก็อันดับแรกตั้งชื่อเลยครับ ของผม ข้อสอบ ข้อสอบ กลางภาค เอาใส่ชื่อวิชาไปด้วย คณิตศาสตร์ เพิ่มเติม มหนึ่ง ส่วนแรกเราจะให้นักเรียนกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ กรอก ข้อมูล ส่วนตัว นะข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้าง ข้อมูลส่วนตัวก็มีชื่อนะครับ ชื่อสกุล ชื่อสกุลก็ให้เขาพิมพ์ใส่ครับก็เลือกไทป์เป็นคำตอบสั้นๆแล้วก็กดจำเป็นนะฮะ ได้แล้วอันแรกก็บวกครับเพิ่มเพิ่มคำถามเพิ่มคำถามกดปุ่มบวกข้างๆข้างๆด้านขวานะครับ มีชื่อและอะไรชื่อชั้นชั้น ข้อสอบมันบังคับอยู่แล้วว่าชั้นม หนึ่งนะแต่ว่าที่ไม่ทราบคือเรามีหลายห้องก็เป็นหนึ่งทับหนึ่งนะตัวนี้ไทป์เป็นหลายหลายหลายตัวเลือกนะครับ นะก็หนึ่งทับหนึ่งอ่า enter ลงมาทับสองทับสามทับสี่ทับห้า นะครับ ทับหกทับเจ็ดทับแปดทับเก้าไล่ไปจนครบแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกความจำเป็นทางด้านล่าง นะฮะบังคับให้บังคับให้ทำบังคับให้เลือกนะให้ตอบ นะได้แล้วก็เพิ่มคำถามเข้าไปอีก ชื่อชั้นต่อไปก็เลขที่ นะครับเลขที่ก็ให้ไทป์เป็นคำตอบสั้นๆไปเลยนะครับให้เด็กได้ตอบได้เลยนะว่าเลขที่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้นักเรียนนะครับนะครับคุณครูนะครับ นักเรียนเขาจะกรอกไทป์ตรงนี้ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับทีนี้คุณครูก็เพิ่มส่วนนะครับโดยแบ่ง นะโดยใช้ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมนะตรงจุดขีดสองขีดตรงนี้ นะมันจะได้ส่วนลงมาอีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็ตั้งชื่อว่าตรงนี้คือส่วนของข้อสอบ นะครับ คำอธิบายผมก็แจ้งเป็นจงเลือก คำ ตอบที่ ถูก ต้องเพียงข้อเดียว จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะครับประมาณนี้แล้วก็ใส่ คำถามเพิ่มคำถามลงไป คำถามแรกผมจะใช้ เป็นตัวหนังสือก่อนนะครับอย่างเช่นหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับอะไรอย่างนี้นะครับ คำตอบก็ใส่ลงไปนะเป็นเป็นแบบ multiple choice หรือว่าเป็นแบบปรนัยนะครับเป็นแบบปรนัยนะคือเราสามารถใส่ ช้อยได้ได้เยอะนะครับสอง choice เอ่อสาม choice หรือสี่ choice หรือสี่ choice หรือห้า choice ก็แล้วแต่ แล้วแต่เรานะครับ นะ ซึ่งโดยปกติถ้าระดับนี้ซึ่งมีความค่ายากง่ายที่พอเหมาะก็สักสี่ สี่ choice สี่ตัวเลือกนะครับ นะประมาณนี้แล้วก็เลือกความจำเป็นว่าต้องทำนะครับเพื่อให้ระบบช่วยตรวจสอบนะครับ เ เพิ่มคำถามนะที่สองนะ อันนี้ผมจะลองให้เป็นแบบมีรูปภาพก็จะกดปุ่มเพิ่มรูปภาพนะตรงรูปตรงนี้ นะครับแล้วก็เรียกดูเพื่อที่จะเอารูปที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับมาใส่ ในกรณีที่คุณครูใช้สมการทางคณิตศาสตร์หรือใช้ ค่าที่มัน ไม่สามารถพิมพ์อยู่ในช่องนี้ได้นะครับก็ ให้ไปแคปหน้าจอให้มันเป็นรูปภาพมาก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกลงไปนะครับ นะนี่ก็รออัปโหลดนิดหน่อย ตาม ความละเอียดของของรูปนะความเล็กความใหญ่ ถ้าใหญ่หน่อยก็รอนานนะฮะ ตัวนี้ก็จะย่อขยายได้นะครับ เอาขนาดให้มันพอเหมาะพอดีดูแล้วให้มันเห็น คำตอบคำถามในหน้าเดียวให้มันให้มันพอดีนะฮะอย่าให้มันต้องเลื่อนหลายหลายครั้งเดี๋ยวสับสนนะฮะ ในส่วนของคำถามก็พิมพ์ลงไปนะ อย่างเช่น ผม บอกว่า จงบอก ชื่อ หน่วยงาน ที่ใช้ โลโก้ นี้ นะครับ ไทยผมก็เลือกเป็นหลายตัวเลือกเหมือนเดิมนะก็ใส่ลงไปครับ เราจะให้ เป็นไรพรเจริญ พรเจริญวิทยา โรงเรียน พร เจริญ โรงเรียน พร เจริญวิทยาอ่าได้แบบนี้ก็เลือกความจำเป็นทีนี้เราก็จะได้ข้อสอบนะครับข้อสอบแล้วก็ไทป์ของ ไอ้พวกนี้ต่างๆเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะครับ ให้เราไปตั้งค่าให้เป็นแบบทดสอบครับทีนี้โดยกดปุ่มฟันเฟืองทางด้านขวา มุมบนขวานะครับ มาที่งานนำเสนอครับงานนำเสนอให้ติ๊กตรงสับเปลี่ยนข้อด้วยนะครับ นี่สำคัญแสดงลิงก์เพื่อตอบกลับอื่นไม่ต้องนะครับเอาสับเปลี่ยนข้อนะครับอย่างเดียวจำเป็นนะครับอย่างอื่นแล้วแต่นะครับ ส่วนของแบบทดสอบเปิดครับ ประกาศคะแนนส่งทันทีไม่ต้องนะครับให้ส่งภายหลัง ข้างล่างสามารถดู คำตอบได้ไหมไม่ได้คำตอบที่ผิดก็ดูไม่ได้คำตอบที่ถูกก็ดูไม่ได้ค่าคะแนนก็ดูไม่ได้นะฮะก็จะรู้ว่า อ่าก็ก็จะได้ประมาณนี้คือผมลองส่งลิงก์ทันทีแล้วเด็กก็ไปดูแล้ววิเคราะห์เป็นคำตอบได้นะครับ อ่าคำตอบที่ผิดก็วิเคราะห์ได้นะคำตอบที่ถูกนี่สบายเลยเหมือนเฉลยนะฮะค่าคะแนนนี่มันจะบอกเลยตอบข้อไหนไม่ข้อไหนอะไรยังไงนะฮะเอาเราบันทึกเราไม่ให้เด็กดูอะไรเลยนะครับส่งเสร็จก็จบแค่นั้นนะฮะ โอเคทีนี้มันจะขึ้น ตรงคำว่าเฉลยขึ้นมาเรากดเข้าไปแล้วก็เฉลยให้มัน ข้อนี้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับอะไรครับสองนะฮะ แล้วก็ให้คะแนนนะฮะ ติ๊กสีเขียวคือคือเฉลยนะฮะส่วนคะแนนตรงนี้ก็คือให้คะแนนหนึ่ง ต่ำสุดได้แค่หนึ่งนะครับถ้าจะให้สอง สามก็ได้แต่ว่าคนที่ให้ ศูนย์จุดห้า ให้ ให้ ใช้หนึ่งไปก่อนแล้วไปหาเอาเองนะครับเสร็จสิ้น ข้อที่สองข้อที่สองก็ เลือก เอ่อเลือก คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เพียงข้อเดียวนะครับ ลงในมือโอเค แล้วก็ให้คะแนนนะครับหนึ่งคะแนนเสร็จสิ้น นะครับ เราก็จะได้แบบทดสอบเรียบร้อยแล้วอ้าวมันมีอีเมลโผล่มาเอาอีเมลออกนิดนึงนะ เดี๋ยวเด็กจะวุ่นวายอีกนะตรงทั่วไปนะไม่ต้องรวมเอาอีเมลมานะครับ นะเพราะว่าเขาจะต้องล็อกอินก่อนอยู่แล้วนะครับ เขาจะต้องล็อกอินก่อนอยู่แล้ว ก็จะได้คำคำ ข้อสอบประมาณนี้ แต่ว่าเฉพาะแบบฟอร์ม Google Form ธรรมดาเนี่ยมันยังไม่สามารถตั้งเวลาได้ ให้พวกเราไปติดตั้งส่วนเสริมนะครับ โดยไปที่ปุ่ม สาม ปุ่มนะครับ ทางมุมบนขวา ตุ่ม สาม ตุ่มตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาก็จะมีคำว่าส่วนเสริม รอสักครู่นะฮะ เราจะต้องติดตั้งส่วนเสริมนะครับ เพื่อที่จะไปจำกัดเวลาให้กับข้อสอบของเรานะครับ ซึ่งส่วนเสริมที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือ form time นะครับ อันนี้นะครับ พิมพ์คำว่า form time นะครับ แล้วมันจะอยู่อันที่สองตรงนี้ครับ form time นะฮะ มองเห็นไหม นี่นะครับ อันที่สองสีสีน้ำเงิน กดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วก็ทำการกดติดตั้ง ถ้าใครที่มันขึ้น อถอนการติดตั้งคือติดแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับพอกดติดตั้งมันจะถามเพื่อเตรียมเตรียมการติดตั้ง มันจะ ให้เราอนุญาตการติดตั้งนะครับ นะพอกดเข้ามานะครับ มันจะให้ เลือกบัญชีนะครับ หรือเลือกอีเมลของเราที่เราจะนำไปใช้นะฮะก็กดเข้าไป ที่ Gmail ของเรา นะ ทีนี้มันจะขึ้นรายละเอียดว่าไอตัว form time เนี่ยมันจะเข้าถึงบัญชีของเรา อะไรบ้างนะเนี่ยมันก็แจ้งรายละเอียดแล้วก็กดอนุญาตครับ ต้องอนุญาตนะครับ ถ้าไม่อนุญาตมันไม่ให้นะครับ ต้องอนุญาตนะครับ โอเค ติดตั้ง form time เรียบร้อยเสร็จสิ้น นะ ถ้าใครขึ้นถอนแบบนี้ ถอนการติดตั้งแบบนี้คือโอเคแล้วนะครับ ก็กดปิดออกไป ทีนี้ให้มากดตรงส่วนเสริมนะที่เป็นรูปจิ๊กซอว์ที่อยู่ด้านบน กดเข้ามาครับ มันจะมีคำว่า form time ขึ้นมานะของผมอาจจะมีหลายหลายส่วนเสริมหน่อย แต่ว่าให้ดูที่ form time อันเดียวนะครับ กดเข้าไป นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าใครไม่มีตรง config นะครับ ให้ refresh หน้าเว็บใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ ถ้ามีแล้วก็กด config ได้เลย นะครับ ทีนี้มันจะโหลด อะไรต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในการสร้างให้เรานะก็รอสักครู่ พอขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กด enable นะกดแค่นี้ครับ แล้วก็รอ แล้วก็รอ นะครับ รอสัก ครู่หนึ่งอ่า เรียบร้อยแล้ว ทีนี้สังเกตดูในฟอร์มของเรา มันจะสร้างไอ้ข้อสุดท้ายนี้ขึ้นมา ข้อสุดท้ายนี่คือตัว เอ พี ไอ key ที่มันจะไป sync กับโปรแกรมของเขา ซึ่งตัวส่วนเสริม Form Time เนี่ยจะ limit ให้เราใช้ได้เดือนละ ห้าสิบ นะครับ ก็คือสามารถส่งคำตอบได้ ห้าสิบ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งค่าส่วนนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับอ่ะเก็บตัวนี้ มากดที่คำถามนะเก็บตัวนี้ลงหน่อยนะคำถามสุดท้ายของเราก่อนหน้าไอตัว Form เอ พี ไอ ของเขานะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มส่วนขึ้นมา เราจะได้ส่วนที่ สาม แบบนี้ ส่วนนี้ตั้งชื่อว่าส่วนที่ไม่ต้องทำนะครับ ส่วนที่ไม่ต้องทำนะครับ ส่วนที่ไม่ต้องทำคือเราต้องเก็บตัวนี้ไว้นะครับ ห้ามเอาออก ห้ามลบทิ้ง ต้องเก็บไว้แต่ว่าเราจะข้ามมันนะครับ แล้วก็เลือกความจำเป็นไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องจำเป็น ไม่ต้องตอบก็ได้ แล้วก็ในส่วนที่สองตอนที่สองนี่ให้ติ๊กส่งฟอร์มเลย เด็กมาถึงข้อสุดท้ายก็ส่งเลย ไม่ต้องมาถึงส่วนนี้นะ ส่งไปเลยแล้วก็จะได้คำตอบเลยนะฮะ ทีนี้ก็เปิดตัว form time ขึ้นมานะ ตรงขีดเดียวนี่แหละ แล้วก็ re-enable ใหม่นะฮะ ให้มันมันเลื่อนค่า ให้มันอ่านค่าของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็จะได้ประมาณนี้นะครับอ่าตัวนี้เอาความจำเป็นออกนิดนึงนะทีนี้กดมาที่ continue to form time นะฮะ มันจะขึ้นหน้าแดชบอร์ดของ form time ขึ้นมานะครับ ให้พวกเราล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ที่เราสร้างฟอร์มเมื่อกี้นะที่เราสร้างฟอร์มเมื่อกี้นะครับในที่นี้ผมล็อกอินอยู่แล้วมันจะเข้าให้เลยนะแล้วทีนี้มันก็จะขึ้นฟอร์มที่เราสร้างเมื่อกี้มาให้ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็มาทำการ set up นะครับ ในส่วนของเวลาอะไรต่างๆนะอ่ะทีนี้มามามากดตรง test config นะครับ test config ก็คือตั้งค่าการอ่าของแบบทดสอบ อันนี้คือเวลาในการทำข้อสอบ เวลาสมมุติผมให้ สอง นาที พอไหมสองอ่ะสามนาทีก็ได้อ่าต่อมาอันอันอันล่างไอ้สีที่เป็นแถบสีชมพูเนี่ยมันเขียนว่าอะไร continue after time out หมายความว่าจะปิดข้อสอบเลยไหมถ้าหมดเวลา ถ้าก็คือถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้ว มันหมดเวลาตัดเลยไหม หรือว่ารอให้เขาส่ง นี้ผมปิดเลยนะครับ ไม่ถ้าหมดเวลาก็หมดไปเลย ส่งไม่ทันก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับโปรแกรมนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราเปิดไว้นะครับ มันจะยาวไปนะฮะ มันจะยาวมากเลย มันไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีปัญหาผมแนะนำให้ปิดเลยไม่ต้องใช้ตัวนี้ ทีนี้ time control ก็คือวันที่จะเริ่มทำข้อสอบนะเราก็เลือกปฏิทินน้อยตรงนี้ วันนี้วันที่ สิบหก นะหวยออก เวลาตอนนี้แปดโมงยี่สิบสองผมตั้งไป ยี่สิบห้า แล้วกันนะ ให้ให้เริ่มทำข้อสอบได้ตอนแปดโมงยี่สิบห้าของวันนี้ แล้วก็หมดวันที่วันนี้นะ ก่อนที่ สักประมาณ สิบหก สิบหกนาฬิกาแล้วกันนะครับ สี่โมง ศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม โอเค นะครับ หลังบ่ายนะ หลังเที่ยงก็ พี เอ็ม นะครับ ก่อนเที่ยงก็ เอ เอ็ม นะครับ ทีนี้ Welcome Page Config นะครับ เรามีโลโก้ไหมนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็คำต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อะไรก็ว่าไปนะครับ แบบของผม ข้อสอบกลางภาคนะ กลางภาค นะครับ คณิตเพิ่มเติมมหนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ background color text color ก็ขาวดำเลยครับ สะอาดใสแล้วก็ชัดเจนสุดนะฮะ ใครจะแอปแตกเป็นสีส้มสีแดงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมขาวดำนี้นะครับ สะดวกดีนะครับ มองแล้วก็สบายตา กดเซฟครับ เราก็จะได้นะครับ เราก็จะได้ แบบฟอร์มที่สมบูรณ์แล้ว ทีนี้เราก็ก็มากดตรง test link มันจะ copy link to clipboard ให้เรา เราก็มาเปิดแท็บใหม่ แล้วก็วางลงไปเลยนะครับ วางลิงก์ลงไปนะ จะได้ลิงก์แบบนี้มา กด enter ครั้งหนึ่ง นะครับ มันก็จะมาให้เราหรือนักเรียนล็อกอินนะครับ ล็อกอินด้วยบัญชี Gmail นะครับ ก็กด sign in อ่า Gmail นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านี้ผมล็อกอินไว้แล้ว มันก็จะเข้ามาเลย นะ เราสังเกตมุมบนขวานะครับ ว่ามันเป็นบัญชีของใครได้นะฮะ ถ้านักเรียน อ่าไม่ไม่ใช่ตัวเองก็แก้ไขหรือ log out sign out แล้วก็เข้าใหม่ ทีนี้สังเกตดูมัน get มัน get เอ่อ มัน get ไม่ได้ มัน get start ไม่ได้ เพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่เปิดให้ทำข้อสอบ นะ มันก็จะเห็นไหมครับ มันจะบอกข้างล่างสีแดงๆว่า ข้อสอบนี่จะเปิดอีกภายใน สามสิบ วิอะไรเนี่ยของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะนับเวลาถอยหลังให้ ก็รอสักครู่นะครับ ก็คือเด็กจะไม่สามารถเข้าไปดูข้อสอบได้ก่อน ถ้าเราใช้ form แล้วปิด ปิดรับคำตอบเนี่ยเขาเข้าไปได้ แต่มันส่งไม่ได้หรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้าตัวนี้ก็จะปิดเลยแล้วก็ตั้งเวลาแล้วก็แจ้งด้วยนะ เด็กก็จะรอทำเลยนะครับ ในช่วงเวลาที่เขาเขาอ่า เป็นตามตารางของเรานะ ตามตารางสอบนะครับ ก็จะรอแบบนี้เลย นะครับ รอหน่อยนิดนึงนะครับ อีกสองวิหนึ่งวิ อ่า พอถึงเวลามันก็จะกดได้นะครับ ก็กดไปครับ กดไปปุ๊บ อันนี้เก็บ อ่า เก็บไปหน่อย อ่ะ มันก็จะมี อ่า มาให้นะครับ เราก็ใส่ครับ เลขที่หนึ่งห้องมหนึ่งอย่างด่วนเลย เดี๋ยวไม่ทันเวลานะฮะ บุญเหลือพิทยาธรานุวัฒน์ นะครับ มันก็จะมีเห็นไหมครับ มีมีมีเวลามี time อยู่ข้างบน ที่จะบอกว่าคุณเนี่ยเหลือเวลาอยู่เท่าไหร่ นับถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะกดถัดไปครับนะก็จะมาถึงส่วนของคำตอบเอ้ยคำถามนะคำถามก็ให้เรียนทำคำตอบครับ โลโก้นี้เป็นของความเจริญวิทยา โอเคหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะฮะก็ประมาณนี้นะแล้วก็ส่งนะถ้าใครไม่ส่งแล้วคืออันนี้สำคัญนะครับ เราต้องแจ้งนักเรียนหรือผู้เข้าสอบให้ให้ทราบชัดเจน ถ้าเวลาหมด ถ้าไม่ส่งคือไม่ได้ถือว่าไม่ได้ทำเลยนะครับ แต่ถ้าอ่าเนี่ยเห็นไหมครับ เหลือสองนาทีมันบอกว่าเหลือเวลาน้อยแล้ว รีบๆทำอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะแจ้ง alert มาแจ้งว่าเวลามันเหลือน้อยนะครับ ก็คือถ้าไม่ทำหรือทำไม่ทันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ทำนะครับอ่ะกดส่งครับ กดส่งนะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในฟอร์มของเราการตอบกลับเข้ามาแล้วครับ ให้เราแยกคำตอบนะครับ ออกไปเป็นชีตอีกอันหนึ่งนะครับ จากตรงนี้นะครับ ตุกสีเขียวแล้วก็สร้างแบบตอบกลับขึ้นมาเป็นเป็นเป็นชีตของเราต่างหากนะเราก็จะได้คะแนนสอบของนักเรียนนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะมาให้นะครับมาให้แค่นี้เองนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็สามารถดูได้นะครับ ตัว form time นะครับ ก็จะดูได้ว่ามีใครเข้ามาทำแล้วบ้างนะมันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครนะครับ อันนี้อันนี้แนะนำนิดนึงเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนะฮะอันนี้ฟอร์มตั้งชื่อไปนะ ในส่วนสุดท้ายตรงส่วนที่สามนะฮะที่มันเป็น เอ พี ไอ key ถ้าไม่แยกส่วนออกมานะครับ ถ้าไม่แยกส่วนออกมาแล้วให้ส่งฟอร์มไปก่อนนะครับ มันจะมีผลเรื่องของตัวตัวอ่า form time มันจะไปนับเนี่ยมันจะไปนับซึ่งมันให้เดือนละ สิบห้า ครั้งในการเข้าทดสอบนะครับอันนี้มันจะไม่นับนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ใส่ส่วนที่สามมันจะนับ แล้วพอมันหมด เด็กจะเข้ามาไม่ได้นะครับ เด็กจะเข้าไม่ได้เลย เราจะต้องไปเสียตังค์นะครับนะครับ ซึ่งราคาก็ ก็ไม่แพงมาก แต่ว่าก็ก็ต้องเสียตังค์อะนะ <laughs> นะครับ ซึ่งผมลองดูหลายระบบมากแล้ว ส่วนมากก็จะให้เสียตังค์นะครับ เมื่อทำไปถึงช่วงหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อย ต่อเดือนหรือ ห้าสิบ ต่อเดือนประมาณนี้นะครับ ก็จะต้องเสียตังค์นะ ก็อันนี้เป็นส่วนส่วนเสริมที่พอที่จะหาทางแก้ไขได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ โดยที่ไม่ไม่เสียตังค์แล้วก็ เอามาใช้งานได้จริงนะฮะ อันนี้ก็เป็น วิธีการสร้างนะครับข้อสอบออนไลน์นะครับสำหรับ คุณครูนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่สนใจในการที่จะนำ ระบบสอบออนไลน์นะครับหรือไปเก็บคะแนนหรือกลางภาคหรือสอบปลายภาคเองนะครับก็สามารถทำได้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยท่านไหนมีข้อสงสัยติดตามอะไรยังไงต่างๆก็ ติดตามนะครับสอบถามได้ที่เพจครูบุญเหลือนะครับหรือจะ มาที่ห้องกิจการนะครับแจ้ง ส่วนตัวคุยกันส่วนตัวก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านไหนที่ ไม่เข้าใจนะครับหรือไม่ได้ไม่เป็นยังไงนะครับ เราจะเปิด เปิดอบรมนะครับเปิดสอนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะสำรวจจากฝ่ายวิชาการนะครับท่านก็ค่อยไปลงทะเบียนนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ